ผู้โดยสารทุกสถานีและป้ายจังหวัดปลายทางสถานี
อถ้าไปไหนเดินมาคุยไหมมาพักไปไหน
ชุมพรค่ะ สถานีสุราษฎร์ธานีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
ดีใจนะเราก็เยอะ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟจะมีโอกาสได้บริการท่านอีก ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณค่ะ
ไปแล้วมันนั่นไปแล้วมันนั่น
มารถนี่เหรอ
ไม่ไม่มากันเราสิ่งทาง
ตอนสอนธรรมะทั่วประเทศวันนี้
ใช่
ผมผ่านชั้นเอกแล้วเนอะมาต้องสอบแล้วเพื่อเป็นเจ้าอะไรแล้วเนอะ จริงผ่านแล้ว เปิดไฟก็มีได้ชื่อห้องพวกมันไอ้ซ่านก็มีได้ชื่อ ต้องสอบอยู่บ้าน
แล้วพูดมา
ผ่านเลยสอบให้ไม่ผ่านชั้นเอกแล้ว
ฮะ
เออผ่านชั้นเอกแล้วเสร็จแล้วต่อไปถ้าพระอาจารย์มาสอนเราจะเข้าเรียนก็ได้ไม่เข้าเรียนก็ได้เขาไม่ว่า เขาไม่ว่าเลย
ตามนี้เรา นี่มันมากันนี่ลองดูนี่มันมากัน
นี่เหรอ
นี่มามากันนี่ลูกนี่มามากันนี่กันนี่
ปาอู ไปท้ายชนะครับครับเลยครับ
นี่กันนี่มามากันนี่
สี่หนึ่งอะครับนี่เหรอ
มากันนี่ กันนี่
เกียร์เหรอ
กันนี่
นี่แหละหัวรถคันนี้แหละที่ชนคนตายที่นั่นนะ คือไปแค่สองสองสอง ก็ที่ตัวที่หนึ่งคันนี้ครับที่ชนคน ครับ สี่ห้าสามหก แล้วก็ ก็หนึ่งหกศูนย์ห้าห้า บลคตัวตึงแห่งภาคใต้นะครับนี่บลค